สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูเจนนะคะ นางสาวสมรัชนีมุ่งดีนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปกันเลยค่ะ
สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ เรามาทบทวนจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 กันก่อนดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะพิจารณาข้อความบอกจำนวนนี้ค่ะ 30,418 หน่วย เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนคือ การเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับมากกว่า 100,000 โดยเราจะเริ่มจากจำนวนนับตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้าน แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่า 100,000 ได้มาอย่างไร เรามาดูหลักลูกคิดนี้กันนะคะ ในหลักลูกคิดหลักหมื่นนะคะ จะมีลูกคิดอยู่ทั้งหมด 10 ลูกนะคะ 10 ลูกในหลักหมื่น ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 1 ลูกในหลักแสนก็เป็น 100,000 หรือ 10 หมื่นคือ 100,000 เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างนี้กันดีกว่านะคะ มาดูลูกคิดในแต่ละหลักนะคะ ให้เขียนเป็นข้อความบอกจำนวนคือทำอย่างไร เรามาดูในหลักแสนก่อนนะคะ หลักแสนมีลูกคิดกี่ลูกคะ ค่ะ มีทั้งหมด 3 ลูก ก็จะเป็น 300,000 หลักหมื่นมี 6 ลูก ก็จะเป็น 60,000 หลักพัน 2 ลูก 2,000 หลักร้อย 1 ลูก 100 หลักสิบ 3 ลูก 30 หลักหน่วยมี 4 ลูกก็เป็น 4 หน่วยค่ะ และเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ได้ดังนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเห็นว่าในหลักลูกคิดในหลักแสนนะคะ จะมีลูกคิดทั้งหมด 10 ลูก ก็จะกลายมาเป็น 1 ล้านในหลักล้านนะคะ หรือ 10 แสนเท่ากับ 1 ล้าน เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ เขียนเป็นข้อความบอกจำนวนได้อย่างไรนะคะ ดูที่หลักล้านนะคะ หลักล้านมีลูกคิดทั้งหมด 5 ลูกก็เป็น 5 ล้าน หลักแสน 7 ลูก 7 แสน หลักหมื่น 2 ลูก 2 แสน หลักพันไม่มีนะคะ ให้เขียนเป็น 0 พัน หลักร้อย 4 ลูก 400 หลักสิบ 3 ลูก 30 นะคะ หลักหน่วย 5 ลูก 5 หน่วยค่ะ และเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ เราจะสังเกตนะคะที่ เขียนเป็นตัวหนังสือในหลักพัน หลักพันในข้อความบอกจำนวนคือ0,000 เราไม่ต้องเอามาเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ให้เขียนเป็น 5,720,435 เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นจำนวนนับตั้งแต่ 10 ล้านนะคะ 10 ล้านเกิดจาก 1 ล้าน 10 ครั้ง ก็จะเป็น 1 10 ล้านค่ะ 10 ล้าน 10 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น 100 ล้านค่ะ 100 ล้าน 10 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น 1,000 ล้าน และไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ สำหรับการเขียนข้อความบอกจำนวนของจำนวนตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปนะคะ จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ เรามาดูลูกคิดในหลักพันล้านนะคะ มี 3 ลูก หลักร้อยล้านมี 2 ลูก หลัก 10 ล้านมี 1 ลูก หลักล้านไม่มีนะคะ ให้เขียนเป็น 3,210 ล้าน มาดูหลักแสนนะคะ หลักแสนมี 5 ลูก ก็จะเป็น 500,000 หลักหมื่นมี 8 ลูก เป็น 80,000 หลักพันไม่มีเป็น 0,000 นะคะ หลักร้อยมี 4 ลูกเป็น 400 หลักสิบไม่มีเป็น 0 10 นะคะ หลักหน่วยมี 1 ลูก เป็น 1 หน่วยค่ะ และเราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยได้ดังนี้เลยนะคะ สำหรับการเขียนเป็นตัวหนังสือ เรามาดูที่หลักพันกับหลักสิบไม่มีนะคะ ให้เราตัดออกไปเลยนะคะ ให้เขียนเป็น 3,210 ล้าน 580,401 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สามารถใช้ประกอบในการทำใบงานที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์ได้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงาน แล้วให้นักเรียนส่งที่ครูประจำชั้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ